จากเลย
คืออะไรฮือเลย
เอาคือคือคือ
กินกิน
วันมีบ่ยินหนึ่งซอยสิหรอฟังหน่อย
แต่มันนี่บอกมาปลามาก้อยนี่
ว่ามันบ่ค่อย คือมาเข้ามาว่ะ
เอาไปกระจุกไว้แต่เล็บน่ะ
จุ่มนี่ไปนี่
เออ
นี่นี่
บ่ฟังวะ บ่เสียโคตร
เข้ามาทำแม่นี่
เออ
ยังฟังลำนี่ โอ้ย ตอนมันออกเราเป็นยัง
มากมากว่ะ
มากมากไปโดด
เงี้ยเจ็ดสองเลยผมมีปองไปเลยจัด เจ็ดสองเนี่ย
เปิดตามบ้านเดิน
เจ็ดสองเนี่ย
เข้าฮอตเข้าฮอตพี่เข้าฮอต เข้าฮอต
ไอ้
เอาออก
เขาเขาได้ไหมเสียวน่าจะบอก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตานี่นะโอ้ย เราจะสิเฮ็ดไปเนาะ
เข้าฮอตก่อน
เอาเขาเขาเขา
ว้าวเฮ็ดเดี๋ยวจะเฮ็ดไปแน่เนาะ
เข้าฮอต สองซื่อๆเหนียว
เอา
เอ้า ว่า
พูดไปวะไปไง พูดไปวะ
เขานอนคนนี้ลูกนอนเลย
ไป เราไปเลยที่เก่าเหรอครับ
ไปไปเนี่ย
เปิด
เอามือวะ
เปิด
เอามือวะ ไปอยู่ว่างนั้นไปไงไปอยู่ว่างนั้น
เปิด
อ่า
เปิดแล้ว
อืม
โอ้ยหมากหลากหลายเลยโอ้ย เอา
อืม
เปิดแล้ว
กิน
เขาฟังดีกินสองกระจัด
กินก่อนนะ
ปาบปาบ ปาบ
โอ้ยยังจะดันอยู่
เอาเข้าแม่ฮอตมึงเอาแม่
เอาขึ้นยาสุดเหรอ
เอาฮอตเนาะ พอละ
เออมา
เล่นมืออื่นไปเลย
นะ นี่ กินดู
บ่เนาะ เอาแล้วบ่ เอาถิ่มไปยังย่านไม่ยัง เอา
ตัวเดียวพอ
ไป
เอาไปน่ะ
โอ้เอาเลยดิ เอ้า ไป อืม
ยาได้เจ้าเจ็ดเด้ ไม่ใช่เจ้ายาเข่าเด้อ
อย่าว่ะ
ยาเข่ากินนะ ตกแก่พี่เด้
งานอยู่
อย่าว่ะ
หนึ่ง
นำมาแล้ว
อย่างนี้บอกเดียว
หก
เดี๋ยวฟังเขา
หกซ้ำกัน
เออ
เขาเข่าฮอตไว้ก่อนมัน
ยังล้างข่อยดีครับล้างข่อย เที่ยวเขาตาเขาเรียก
เอา
ยอด
โยนหมด
โอ้ยหมากหลายอยู่นะ
เออ
ไหนเข้าไป โอ้คือเป็นนางลำนี่มัน
ตั้งบ่ให้กินดี
หลากหลาย
เข้าไป นั่น
เอ้ากินมันหมดแล้ว
เอา เราผมมีตัวยางแล้วเขากินรถ เรายางตัวใดได้แต่คุณแล้วไม่ใช่คนว่า เพื่อตัวยางเรา
เอา กิน มีตัว
ไปไง
ได้ทีเดียวไปเอามา ไป
เอา
เดี๋ยวเป็นของกูไปกินสอง กิน กินอีกจะเป็นยัง กิน
อะไร
จังยังเห็นเนาะ เอาคันบ่ได้บาท เฮียสอง
เฮียแต่แม่สอง
โอ้ขาดได้มา
กินอีกเป็นอย่างนี้
ไป
อี
โอ้หมากสามหา
ไม่ครับ
มีหมากได้ยางได้ กินหัน
ได้กินอีกแม่
กินน่ะ กินหัน พูดกันอยู่นี่ละยาง
โอ้ยลิ้นนี่ยิ้มครับว่า มาคากะ
ว่าตายแล้ว
นั่น
บอกไปได้
บอกว่าได้
นั่น เอ้า
โอ้ย
มายังเด็ดดู
ข่อยเรียนกับเราเอง เออลองมึงกันนะ
หมากแบบนี้กินสามอย่างเดียว
เจ้าอ่ะ
เออ
ถือสามบ่
ที่เขาฮอดได้แล้วนะ
นี่เก่าได้
ทุกกองเขามาหาอีกอ่ะ
โอ้ยยิ้มมาเปลี่ยนเนาะ
จะเลื่อนอาหารมามื้อนี้
อ้าว กินด้วยนี่ อืม
เรายังกินอยู่เราจำน้ำอยู่เราปั้นเขาอยู่บักอยู่เฮ็ดบาปแล้วเว้ย กูนึงปั้นเขาอยู่เฮ็ดอะไรเอาเก็บจานแล้วไปเก็บของเราเว้ย
อ้าว
เจ้าเดือข่อยกินเนี่ยน่ะ
โอ้
เขาอยู่กำลังกำอยู่กำมืออยู่กำลังรออยู่เว้ย
เออไล่ ยัง
เจ็ดไว้อาจารย์ ฮะ
อืม ไม่คิดว่าจะชนะมันเจ๋ง
ค่อยให้กินสองวันความของว่า เจ้าของฮอดมาได้พะไง
เปล่าหนีนะมึง
กินเลย
เอ้าก็กูให้กิน มากินสองกินสามกูบ่ได้ดอกมาคำนี้
เออ
โอ้ยมึงขับตาทับที่บางทีแล้วยิงสองปั๊บปั๊บ
มาเก่งสิยัง
ดีเด็ก
เอาคือบ่เปิดกินผู้ละตัวรถจังสนะเก่ง มึงฮอตลาวมีจักตัว
เราบ่มี
โอ้ยมึงเปิดกินคนละตัวอยู่นี่มึงก็ชนะแล้วเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
เขากินเลยไล่กินเขามุมเออ เฮ็ดจังไดบาดนี้ ไล่กินก่อนตัว ไล่กินมึงได้กินอยู่ตัวหนึงนะ
ไล่หนี บ่ได้วะ
มานี่ก่อนตัว มานี่ก่อนฮอตตัวนั้นมานี่ก่อนเออกักบ่ให้ตัวนี้ไป แล้วก็เข้าไปหน้าเตะเข่าตัวเนาะ เทียบสองเขาโครงการเบิ่นโอ้ยบักเก่งมากได้เปรียบ ไอ้เสือน้ำมันพุ่งแห้งเลยนะ
อือแพ้
เสียแล้วเนาะ
เอา
โอ้
โอ้แพ้
แต่หันเก่งก็ลูกพี่จังซั่น
โอ้ย พลาดได้เลยวะ ไปกินสองวะ
แต้มเก่งโพดเลยก็ปรมาจารย์